วันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีการแก้ OBS จอดำกันนะครับทุกคน นะสิ่งที่เราค้นพบนะฮะในการ ทำครั้งนี้นะครับ เริ่มจากนะครับทุกคนเข้าไปที่ คลิกขวานะครับที่หน้าจอนะฮะ เข้าที่แท็บ NVIDIA Control Panel นะครับ เราจะพบ คลิกที่ Manage ทรี ดี Setting นะครับ และมาคลิกที่ Program Setting ครับ เราจะพบว่า เราจะต้องเลือกนะครับ obs Studio นะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นมานะฮะ เหมือนตรงนี้นะฮะ ผมเลือกไปแล้วนะครับ นั้นพอเราเลือกแล้วเรา เปิด drop down ลงมาครับ ให้เลือกตรงแท็บ Integrated Graphics นะครับ แล้วก็ Apply ได้เลยนะฮะ เราก็จะพบว่า จอดำได้หายไปแล้ว นะครับ หรือถ้าใครยังไม่หายนะครับ ให้มาลองดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้วิธี คลิกขวาที่ตัวโปรแกรม OBS นะครับ และ เลือกที่แท็บ Run as Administrator นะครับ ตรงนี้ก็คือจะแสดงการที่ทำให้เรา เปิดตัว OBS นะฮะ โดยใช้ เครื่องนะครับ เป็นหลักนะฮะ ตัว ความสามารถของเครื่องที่จะเปิดได้นะครับ ก็เราก็จะออกมาหน้าจอแบบนี้ นะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Control Panel นะครับ นะฮะ เปิดตรง Setting ขึ้นมานะครับ เข้า System นะครับ และเลือกไปที่โหมด Graphic Setting นะครับ เลือก Browse เข้าไปที่ obs Studio นะฮะ ให้เลือกคำว่า Power Saving Mode นะครับ หลังจากทำครบทั้งสามอย่างนี้แล้วนะฮะ ก็ ควรจะต้องได้แล้วนะฮะ มั่นใจมากนะครับ เพราะว่า ทาง ผมก็ได้ลองใช้แล้วนะครับ พบว่าทั้งสามวิธีนี้ work และทำได้จริงๆนะครับ โอเคนะครับ